ผ้ายกดอกลำพูน เป็นงานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านของจังหวัดลำพูน ที่มีความงดงาม ประณีตด้วยฝีมือ และถูกสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เป็นงานฝีมือที่ต้องอาศัยทักษะในการทออย่างมาก เพราะมีกระบวนการที่ซับซ้อน ตั้งแต่การกรอด้าย ใส่กระสวย ที่ต้องทำด้วยมือในทุกขั้นตอน ใช้สมาธิสูง จนถึงเข้าเครื่องกี่ ที่ต้องอาศัยการทอแบบกลับด้าน เพื่อให้เกิดลวดลายที่สวยงาม สิ่งที่เป็นจุดเด่นมากที่สุดของผ้ายกดอกลำพูนคือ เอกลักษณ์ลวดลายยกนูนบนผืนผ้า ที่สามารถสัมผัสหรือมองเห็นได้ชัดเจน ด้วยเทคนิคการทอที่เรียกว่ายก มาจากลักษณะการทอเส้นที่เชิดขึ้น และเส้นที่จมลงเรียกว่าข่ม แล้วพุ่งกระสวยไปในระหว่างกลาง โดยเลือกยกบางเส้น ข่มบางเส้น เพื่อให้เกิดเป็นลวดลายขึ้น ผ้ายกดอกลำพูนมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน และมีเอกลักษณ์ที่เด่นชัด คือลายดอกพิกุลที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด ผ้าซิ่นลายต้นสนและเชิงเทียน อีกทั้งยังมีเสน่ห์ที่น่าดึงดูดจากความอ่อนช้อยของลายผ้าทออีกด้วย
ลายของจังหวัดลำพูนนี่ที่โดดเด่นที่สุดก็คือว่าหนึ่งเราจะเห็นลายเด่นชัดสองลายของจังหวัดลำพูนเนี่ยจะเป็นลายที่อ่อนช้อยจะไม่เป็น curve ไม่เป็น ลักษณะแบบเรขาคณิตนะของเราลายจะอ่อนไหวไปตาม ถ้าเป็นกิ่งไม้ใบไม้ก็จะเหมือนกิ่งไม้อ่อนช้อยจะไม่หัก มันมีเสน่ห์ของมันเองในตัวนะเพราะเทคนิคการทอผ้าลำพูนเนี่ยกว่าจะได้แต่ละแถวแต่ละดอกเนี่ยมัน ช้าวันวันหนึ่งถ้าเป็นผ้ายกวันหนึ่งก็ได้ประมาณนิ้วกว่าเองทอ ได้แค่เนี้ยนิ้วกว่า ก็จะได้และผืนหนึ่งถ้าเมตร80 เซนบางคนทอถึง15 วันก็มี
คือที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นกระบวนการเดินเส้นด้ายนะครับ เดินเส้นด้ายเพื่อจะเตรียมขึ้นหัวม้วนนะครับ ขึ้นหัวม้วนที่เราจะเตรียมการทอนะฮะ ก่อนที่เราจะมาเดินเส้นด้ายนี้ เราต้องคำนวณ ว่า เราจะเอาความยาวกี่เมตรนะฮะ อันนี้ครูจะเอาความยาว 30 เมตรนะฮะ30 เมตร มันจะมีหลักที่วัดความยาวฮะจากหลักหนึ่ง มาถึงหลักนี้ก็5เมตรนะครับ5เมตร เราต้องการ30เมตรเราก็ลงหลักขวานะลงหลักขวาแล้วก็เดินไปเรื่อยๆแล้วนับ50 15แล้วนะครับ15นะฮะ15เมตรแล้วครับมาถึงหลักนี้ ก็ประมาณ20นะฮะ20แล้วก็ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบคำนวณฮะ อันนี้25นะครับ พอถึงจุด30จะเป็นหลักเขาเรียกว่าหลักงาช้างนะหลักงาช้างเพื่อ เรา จะเรียง เส้นยืนหรือเส้น ไหมนะฮะ อันนี้จะเป็นขบวนการเรียงนะฮะเราต้องดูตัวนี้ก่อนนะครับ จับมือฮะนี่จะเป็นการเรียงเส้นไหมนะฮะ เส้นไหมทีละเส้นทีละเส้นนะครับจนกว่าครบ นะครับอันนี้การเรียงเส้นไหมนะครับ หรือภาษาเหนือเขาเรียกว่า กวักค่อย นะเพื่อแยกเส้นยืนให้เป็นระเบียบนะครับครับอันนี้จะเป็นขบวนการกอฮะกอหลอดเล็กนะครับเพื่อเตรียม ไปทอนะฮะเพื่อเตรียมไปทอเราจะกอเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะครบจนกว่า จะไม่ให้มันใหญ่เกินไปหรือไม่ให้หลอดเล็กเกินไปนะฮะมันจะมีขบวนการกอนะครับกอจากหัวมาหางนะครับแล้วก็จากหางไปหัวนะฮะ คือทำให้มันสวยๆนะครับให้มันเป็นหลอดที่ ป่องตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นการกอหลอดกระสวยมือนะฮะ
ความท้าทายที่หลายฝ่ายกำลังเผชิญในการอนุรักษ์ให้ผ้ายกดอกลำพูนยังดำรงอยู่นั้น คือการสอนการทอผ้ายกดอกให้กับคนรุ่นใหม่
เหมือนที่นี่เนาะรับเด็กเข้ามาให้ความรู้เงี้ยบางที รู้แล้วก็ผ่านนะฮะ มันไม่เหมือนคนสมัยก่อนที่เรียนมาจาก ต้นฉบับมีใจรักนะความคิดของคุณน้องส่วนตัวนะ น่า จะ บรรจุหลักสูตรนะเข้า ใน การศึกษาไม่ได้บังคับให้ทอนะให้เรียนแยกให้มีความปลูกฝังก่อนปลูกฝังว่านี่ต้องทำทอผ้าเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะโตมาสำหรับม.1 ม.2 ให้เรียนอะไรเรียนเทคนิคการทอก็ว่ากันไปนะแต่จะมาให้เรียนครบเนี่ยคงไปเป็นไปได้ยากนะครับ แต่ คุณน้องคิดว่านะถ้าเราปลูกฝังเด็ก คนรุ่นใหม่เนี่ยอย่างน้อยก็จะได้ วัฒนธรรมนะและก็ของที่มีค่าเนี่ยของคนลำพูนเนี่ย จะไม่ได้หายและหายแล้วหายเลยนะฮะ
ผ้ายกดอกลำพูน ถือว่าได้รับความนิยมในแวดวงของข้าราชการ และสตรีที่ต้องการตัดชุดสำหรับออกงานด้วย จึงถือเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับจังหวัด และผู้ประกอบการก็พร้อมปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย และยังสามารถต่อยอดสินค้าได้อย่างหลากหลาย
สำหรับณปัจจุบันเนี่ยคือการใช้ผ้าพวกนี้เนี่ย สามารถใช้ได้หมดทุกชนชั้น ทุกรูปแบบไม่ได้เฉพาะที่ลำพูนแต่เป็นลำพูนก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ใช้ผ้าพวกนี้นะแล้วเราก็มองว่าการออกแบบเป็นผ้าผืนออกมาแล้วเอามาตัดเย็บแล้วเนี่ยเรายังมองถึงรูปแบบอย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินค้าซูวิเนียร์เป็นผ้าคลุมไหล่ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นสินค้าของฝากอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้ให้มันปรับเข้าลุคสมัยณปัจจุบันเพิ่มมากขึ้นหมายถึงว่าเพิ่มช่องทางด้านการตลาดมากขึ้น เราสามารถนำไปตัดเย็บเป็น รูปแบบอย่างอื่นได้
ผ้ายกดอกลำพูน ถือเป็นศิลปะการทอผ้าที่ยังคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์เฉพาะตัว จากความพิถีพิถันละเอียดละออของช่างทอผ้า สู่ลวดลายอันอ่อนช้อยสวยงาม ถือเป็นคุณค่าของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไป